กูอยากหัวอยากหัว <laughs> สวัสดีนะทุกคนนะคะ ก็บ้าสักนิดนึงเพราะว่า เป็นไงคะ เด้าสยดสยอง ยั่ว เก่งมาก ร่างทอง โอ้โหทำลายสาวหน่อย สองมุนอุยพุย <laughs> แหม เข้าใจเปรียบเทียบนะเฮียนอเนี่ย ร่างทองของลูก นี่แหละ มันทำลาย เว้ากับบ่ฟัง และไม่ต้องไปโทษ FC กะเลกะลาด คือเอาตรงๆ มันไม่ฟังผู้บริหาร นะ ศิลปินต้องฟังผู้บริหารฟังองค์กร องค์กรเขาก็เตือนเตือน แต่องค์กรก็ได้แต่เตือนนั่นแหละกับทำโทษทำหยัง มันมีปัญหามาก่อนปิดฤดูกาลมีปัญหามาก่อนเปิดฤดูกาลหลังจากปิดฤดูกาลก็มีปัญหามาตลอด ก็ไม่ยอมจัดการไม่ยอมตัดออก มันจะอะไรนักหนา จะอยู่ให้วงขาดทุนยับเยินไปมากกว่านี้หรือ ก็บ่ฟัง คนข้างนอกเนี่ย เขาดูออก แต่คนข้างในไม่ค่อยรู้ปัญหาข้างนอกหรอก แม่ในฐานะผู้บริโภค ต้องอย่าลืมว่าหมอลำมันมีหลายร้อยวงค่ะ มันไม่ได้มีการลงทุนแต่วงสาวน้อยนะ เสียงอีสานก็มาแรง บอสบอยซอแอนก็ไม่ธรรมดา บอสนกเขาก็ทุ่มทุนสร้างเหมือนกัน ระเบียบก็ไม่น้อยหน้า ปฐมบันเทิงศิลป์รัตนศิลป์อินตาทยราช หลายหลายวง ไหทองคำเขาก็ไม่ธรรมดา แต่ถามว่า หลายหลายวงมีดราม่าไหมดราม่าศิลปินในวง ด่าผู้บริหารมีไหม ด่าคนในวง ให้ FC มาแซะคนในวงมีไหม ไม่มี มีอยู่วงเดียวคือสาวน้อยลำเพลินนี่แหละเห็นไหมคะ มันเป็นภาพลักษณ์ที่เสียไปแล้ว เกิดจากใคร FC อีเงือบ FC อีดากดำ อันนี้ก็ชื่นชมผู้บริหารนะคะ ชื่นชมอามาเดียว ที่ไม่ได้เจาะจงว่าใคร แต่คำตอบ FC ทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นเลยว่าปัญหามาจากไหน แต่เขาก็ยังรักษาหน้านะ เขาก็ส่งสัญญาณว่า ให้ฉุกคิด แต่ สุดท้ายฟังไปฟังมาฟังมาฟังไป โทษ FC โทษ FC กะเลกะลาด แต่ FC กะเลกะลาด ถ้าอีเงิบไม่ให้ท้าย เดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอก กินสำรองไปเบาๆ ถ้าอีเงิบไม่ให้ท้ายเขา ถ้าอีเงิบไม่ไปฟังเขา เขาก็ทำอะไรอีเงิบไม่ได้ อีดากดำหรืออีเงิบเนี่ย ไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ บ้านเราถ้าเราไม่เปิดประตูให้เขาเข้า เขาก็เข้ามาไม่ได้ มีแค่นี้ แต่บังเอิญ อีดากดำหรืออีเงิบเนี่ยมันดันไปฟังทีนี้ ไปฟังพวก กะเลกะลาด และอีกจุดหนึ่งอย่ามองข้ามนะคะ อีนมบูด นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ที่ยุ ข้างนอกยุ ไม่สู้ข้างในยุค่ะ ข้างในอะหนักที่สุด เพราะว่า ลูกต้องเก่งกว่าเขา ลูกต้องดีกว่าเขา เอาให้เลิศ เอาให้เชิด เอาให้เก่งกว่ามันได้ลูกเด้อ ลูกต้องเก่งกว่าเขา ลูกต้องงามกว่าเขา ลูกสวยแล้ว เราเก่งกว่าเขา เอาไปเลยลูก เอาไปเลย ศึกภายนอกอะ ยังไงมันก็อยู่ข้างนอก มันไม่อาจเข้าไปข้างในได้ มันอาจจะส่งเสียงเห่าหอน อุ๊อุ๊อู้ แต่ข้างในมันสามารถจุดไฟได้ตลอดเวลา อันนี้ฝากถึงด้วยนะคะ บอสก็ต้องฟังด้วย ถามว่าทุกคนรู้ไหม คนที่จุดไฟอยู่ข้างในมีใครบ้าง รู้ แต่ก็ยัง ให้อภัย เพราะอะไร เพราะบอสเป็นคนใจดี บอสไม่อยากเอาใครออกเลย ถ้ามันไม่ที่สุด แต่แม่มองว่า อีบูดเนี่ยมันหนักแล้วนะ ถ้าอีบูด FC ข้างนอก เขาไม่ได้มาคุยส่วนตัวกับมัน บางคนนะ บางคน โอเค อาจจะมีแม่ฮักกะเลกะลาดหรืออีด็อกเตอร์ใหญ่ แล้วก็มันมายังไง มันก็ผ่านอีบูด อ้าว อีบูด ต่อไม้ รับไม้ต่อ เล่นต่อ ยุ อย่าโทษข้างนอกค่ะ ข้างในอันตรายกว่า ข้างนอกยังไงมันก็เข้ามาขโมยข้าวเรากินไม่ได้ ถ้าข้างในไม่เอาข้าวไปข้างนอกกิน หรือข้างนอกไม่อาจเข้ามาตัดน้ำตัดไฟในบ้านหรือมาถอดปลั๊กหม้อหุงเขายังอะไรหรอก ถ้าคนในบ้านไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามา นั่นบ่งบอกถึงว่าคนในวงสองเนี่ย ตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คืออีบู มันคือคนที่ยุ เป็นคนเสี่ยม เป็นคนสอนให้อีดากดำอิจฉาตามมัน แต่นั่นแหละ คนเราถ้าเราดีแล้วไผสิยุไผสิเสี่ยม ย่อมไม่เป็นผล แต่ที่มันเกิดเหตุการณ์ เพราะอีเงิบกับแม่มัน มักใหญ่ไฟสูง อยากได้อยากมี อยากจะเป็นคนนี้ ที่เธอเคยบอกรัก อยากจะเป็นคนนั้น อยากจะเป็นไก่กินสมภารหรือเปล่า <laughs> เนี่ยนี่ขนาดว่าสมภารยังไม่ให้กินนะ วางอำนาจแล้วว่า รู้สึกสมภารในวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลยอ่ะ มันจะเป็นไก่กินสมภาร แต่สมภารก็ไม่เข้าใกล้แล้วญาติ ขนาดยังไม่ได้กินสมภารนะ แม่มันนี่ถืออภิสิทธิ์เลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยเปิดประเด็นแม่มันต่อ เอาประเด็นรวมทั่วไปก่อน อย่าโทษ FC นะจ๊ะ อย่าโทษคนนอก คนในคือตัวแปร ถ้าคนในไม่ยุไม่ยงไม่ส่งไม่เสิร์ฟมัน มันก็น่าจะดีขึ้นอยู่ สังเกตตอนมันมาใหม่ๆนะ ตอนนั้นอีบูดยังไม่ได้เข้าไปมีบทบาทในชีวิตมัน มันยังอยู่กับคนอื่นอยู่ มันก็ยังดูดีนะ เอ๊ะ หรือว่ามันยังไม่เปิดเผยสันดาน <laughs> บางทีสันดานมันก็อาจจะเก็บไว้นะ มันก็เลยแบบ เอาเจอคนที่อิจฉาริษยาสอบยุแย่งตะแกล้งลวกออกไป ทีนี้เหมือนกับไปเติมเชื้อไฟ คือคนมันอิจฉามันมีแน่นอน เพราะว่าตัวเองได้น้อยไง จะทำยังไงจึงจะได้เท่าเขา มีทางลัดแบบไหนบ้าง มีวิธีไหนบ้าง ที่จะล้มหรือจะแข่งอีกคนหนึ่งที่เขากำลังดังดังดัง ทั้งที่ตัวเองก็มีตัวตนเพราะคนคนนี้เกิดอาการจะเหยียบเขาทีเนี้ย บาปบ่แผ่บุญพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผีบ่พร้อมเทวดาบ่ซอย ทำให้อีดากดำมีแต่จมกับจม เคยได้ยินคำพังเพยบ่ ผีบ่พร้อม เทวดากับบ่ซอย เพราะตัวเองเป็นคนบาปเสียแล้ว เป็นคนคิดชั่วคิดเลว คิดทำลายเนรคุณคนที่ให้แสงให้โอกาส คนที่อุ้มเราขึ้นมา คนที่อุ้มอีดากดำขึ้นมา แสงจากอีหลา แต่มันเสือกจะดับแสงน้อง ทำทุกวิถีทาง ให้ FC ไปด่าอีหลาตรงนั้นไปบูลลี่ตรงนี้ แต่มันก็ไม่อาจก้าวข้ามก้าวผ่าน ป้าข้างบ้านอย่างกู หรือคนบ้าอย่างกู <laughs> กับลูกๆที่บ้าเหมือนกันได้ พวกเราบ้าแต่บ้าปกป้องนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เชฟบะตืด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 ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะพูดเฉลเลยเลยเลย